ทุกคนมื้อนี้มาขอเมน้องชายอยู่บ้านเวิร์นคำเขียว คนไปก็แล้วแบบนี้ได้ทุกคน ทางกำลังสิลงเซเด้อทุกคนเด้อเฮาสิไปบ้านเวิร์นไปขอเมเฮ้อน้องชายมื้อนี้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อเบิ่งเซเด้อแบบนี้เด้อทุกคนเด้อห้ามเซเด้อเป็นแบบนี้ดึงไปซ่าไปได้แบบนี้เด้อ
มันเพ่หลายแล้วบางจานเอาไว้เที่ยว
นี่ทุกคนนี่ ย่างไปแล้วทุกคน
ตอนนี้พวกเขาไอ้
รถไถก็ง่อยๆมาแล้วแบบนี้นะ
ตอนนี้หลายปีแล้ว
ยุดๆไปแล้วทุกคนไปแล้วเด้อ
เขาเอ็ดแต่สองพันสิบแปดพวก
คอยไปเด้อทุกคนเด้อ
หันห้าหกปีเลยบัก
มันมายุดๆมาได้ เฮ้อนี่มันไปยุดๆแบบนี้เลยทุกคน นี่นี่มาเด้อมาเด้อ มาติดตามเบิ่งเด้อ นี่ มันไปแล้วทุกคน
ตักเสือมันไม่ได้กดบ่ค่อย
บอ
กดเถอะ ดึงยาเลย
มันไปแล้วทุกคนนี่นี่ไปวูดๆเด้อทุกคนเด้อ
มาต้าลงมานี่ได้นี่
ฮอดแคมแล้วทุกคนนี่
เลิก
มันมาไปเรื่อยๆนี่ไปวูดๆไปเลย ไปแล้วต่ำแล้วต่ำต่ำแคมแล้วมัน
เฮ็ดบนท่องเที่ยวซะนี่เลยก็ย่ำปีใหม่มาดิน
ใต้โคนแกง
เตอพุ่นบ่
อืม
โอ้ย
ไปเลยเลย
เบิ่งเด้อมันต่ำแล้วเด้อ
ต่ำหยุดเด้อบังเด้อเรื่องเด้อบังเด้อ
มัดแล้วมัดใช่ลักงั้น
ฮอดแล้วทุกคนมาจากฝั่งนั้นฮอดฝั่งนี้เลยเด้อฮอดฝั่งบ้านเวิร์นแล้วเด้อบัดนี้เด้อซาวเฮอไปทุกคนซาวไปแบบนี้ซาวไปตามนำ
น้ำลายน้ำได้
เบิ่งเด้อ
เอาเอาความสุขดี
ดึงได้ไหมเชนนะเฮ้ย
ดึงก็ได้
อยู่ไกลเนาะเชนเฮ้ยเดี๋ยวก็ได้
อืมไหลไปได้ทุกคนเด้อ
อืมวางไงวิทน้ำกินน้ำ
อย่าไปคอกูชุกลงในคอเถอะที่โดนมาโดนในคอ
ชุบลงซอยกูตีบ่
รอดรอดทุกคนรอดได้ปะ
ลงยากกันนะจุตูนะเฮ้ยเทเป้นะ
นั่งความก็ได้
ไปเรื่อยๆทุกคน
ยาวกว่านี้เพิ่มอยู่บ้านนะบ้านแต่บ้านผู้ที่เหตุลงได้
ไปแล้วยุดๆไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยแล้วทุกคน
เคยลอยอยู่เคยน้ำแกชมแกเชยอยู่มาห้ามกะเขาขึ้นไปแล้วเขานะว่าแกมูเขาขึ้นแล้วแล้วผมเท่าแล้วว่าดู
ไปอยู่เรื่อยๆเด้อทุกคนเด้อเด้อเด้อ
เฮามีเนื้อได้แต่ว่าเฮาเมื่อได้ได้บ่โย
เฮ้อกำลังไปเด้อทุกคนเด้อมันกำลังสิฮอดเด้อทุกคนเด้อทุกคนรถไถกำลังขึ้นมาแต่เฮอบักเด้อทุกคนเด้อซามาวิดเด้อทุกคนขึ้นมาเด้อทุกคนเด้อเล็งขึ้นต่อฟังเลยเด้อทุกคนกำลังขึ้นไป
ก้อนนี้ยังมี
บ๊ายบาย.